สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับทั้งในเรื่องของข่าวสารรวมถึงมุมมองทางเทคนิคนะครับภาพรวมในช่วงเช้าวันนี้ราคา gold spot พยายามขึ้นมาทดสอบประมาณสัก สองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับต้องมาดูว่าจะสามารถยืนได้หรือเปล่านะครับถ้ายืนไม่ไหวต้องมาดูแนวเปิดเมื่อเช้านี้นะครับประมาณแถว สองพันสามร้อยแปด ดอลลาร์จะสามารถรับอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็รับถัดไปคือ สองพันสามร้อย ดอลลาร์จะยังเหนียวอยู่หรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสซิริจำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนพูดถึงตัวข่าวสารต่างๆในช่วงนี้เองมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็แนวโน้มทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรจะวางแผนกันอย่างไรในช่วงราคาที่ยังคง sideway กรอบแคบๆอย่างนี้พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ทองคำเคลื่อนไหวกรอบแคบมากๆเลยนะครับไม่มีข่าวสารอะไรเข้ามาเลย วางแผนไงกันดีครับ
ภาพรวมนะครับยังคงมองว่ายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับจากในเรื่องของ Fundamental ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหนนะครับผม
อืม อืม
ดังนั้นก็ยังคงมองกรอบเดิมนะครับใน week นี้ที่ยังคงจะวิ่งอยู่ในระหว่างกรอบ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับผมเป็นกรอบสั้นๆนะครับผมส่วนแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังคงให้กรอบเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืมฮึ
สองพันสามร้อย ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ระดับประมาณ
ครับ
สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญถึง สองพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับที่เดิมครับผม
ตอนนี้เรากำลังรออะไรกันอยู่ครับรอข่าวอะไรให้ให้น้ำหนักข่าวอะไรดีครับช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่จะต้องติดตามกันต่อ
อืม
ในส่วนของข่าวนะครับมันก็คล้ายๆเดิมนะครับ Fundamental ก็เป็นเรื่องเดิมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยที่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยแหละครับ
อืม
นะครับเพราะว่าแต่ละวัน
เพราะขนาด เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนประธานเฟดออกมา
ครับ
มากดดันด้วยนะ
ครับ
<laughs> ว่าว่าเอ้ยปีนี้อาจจะไม่ลดหรือว่าลดไม่เกินสองครั้งแต่ทองคำก็ไม่หลุดนะครับก็ไม่หลุดก็ไม่หลุด สองพันสามร้อย ลงไปก็แสดงว่ามันต้องมีข่าวอะไรมารับอยู่พอสมควรเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับผมครับ ก็หนึ่งเลยนะครับผมผมว่าในส่วนของถ้าเราไปดูในส่วนของ อ่าในใน Insight ของนักลงทุนตอนนี้นะครับก็ในตลาดนะครับหรือ
อืม
Fed Watch Tool เนี่ยให้ให้ประมาณการไว้ที่เดิมนะครับว่ายังไงก็ตาม เฟดก็ยังคงแบบน่าจะลดดอกเบี้ยกันยายนนะครับผมในระดับเปอร์เซ็นต์ที่ยังคงสูงอยู่แม้ว่าจะมีคณะกรรมการเฟดในวีคนี้ออกมาว่าอ๋ออาจจะชะลอไปก่อนหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่ได้ลดให้นักลงทุนถอยว่าจะ
อืม อืม ครับ อืม
เอ่อชะลอดอกเบี้ยจากเดือนกันยาเลทออกไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
นักลงทุนเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยในตลาดยังคงเชื่อว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยอยู่นั่นเองแม้ว่าจะมีใครหลายๆคนออกมาพูดนะครับในช่วงนี้ที่ผ่านมาที่พยายามจะกดทองให้ลงต่อ
อื มๆๆ อืม อืมแต่ก็ไม่ลงเนาะไม่ลง
นะครับ ใช่ใช่เพราะว่านักลงทุนยังมองว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องลดนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
นะครับ
สัปสัปสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมก็มีคืนนี้ก็มีแค่ตัวเลขไอ้ตัว อ่า Job เค
อ่า
ไม่ Job Claim ไอ้ตัวขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ซึ่งเอ่อตัวเลขก็สูงกว่าครั้งก่อนเนาะถ้าเป็นไปตามคาดก็อาจจะได้บวกเล็กน้อยจากปัจจัยข่าวจากตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญเลยจะให้โฟกัสในเรื่องของการประชุมของ
อืม <chuckles>
บี โอ อี อะครับในค่ำคืนนี้
อ๋อ ครับ
ใช่ๆตัวนี้เองครับก็ถ้าเกิดว่า บี โอ อี นะครับส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยได้เร็วตรงเนี้ยอาจจะทำให้ในส่วนของ บี โอ อี อะครับอ่อนค่าลงมาแล้วก็อาจจะทำให้ตัวดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ
แล้วก็ก็จะกดทองใช่ไหม
เออ แล้วตรงนี้ก็จะกดทอง
ก็คือก็คือก็คือให้เงินปอนด์เงินปอนด์อ่อนค่าลงใช่ไหม
ใช่ ถ้าพูดไปใน way ที่จะเอ่อ
อืม ลด
way ที่ความเร็วที่ลดเร็วขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะต้องชเอ่อชงไปก่อนตรงเนี้ย
ครับ
แน่นอนครับว่าเอ่อก็ยังคงเอ่อตัวตัวดอตัวของอังกฤษก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่
ครับ
แล้วก็ดอลก็น่าจะเป็นบวก
แต่ว่าแต่ว่าที่
นะครับมีสองข่าว
แต่ที่ผ่านมาเองเงินปอนด์เอง <tsk> เอฟเฟกต์ก็ไม่เยอะเท่าไรนะครับจริงไหมครับ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นจะแปรผันตรงกับดอลลาร์แต่ว่า
อ๋อ
อย่าลืมว่ามันก็เป็นปัจจัยเสริมนิดหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของทองเนี่ยมันยังคงมีปัจจัยในเรื่องของสงครามเอยนะครับแล้วก็ความต้องการของตลาดอีกนะครับที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนอยู่
อืม อา
นะครับฉะนั้นนะครับยังคงมองกรอบเดิมนะครับในส่วนของกรอบการลงทุน Sideway ต่อนะครับจนกว่าจะเลือกทางนะครับผม
ครับเอ๊ะแนวแนวต้านเมื่อกี้คุณพีระพงศ์ให้สองพันสามร้อยสามสิบใช่เปล่า
ครับ ใช่ครับใช่ๆ
ถ้าขึ้นถ้าเหนือถ้าเหนือขึ้นไปล่ะ
เอามองว่า สองสามห้าสาม หรือ New High นะครับผมนะฮะแต่ว่าสองสามห้าสาม
อ๋อเป็น
น่าจะเป็นด่านแรกก่อนที่จะต้องเบรกไป
อืม
นะครับตรงนี้อาจจะเอ่อเห็นเห็นทรงกราฟเปลี่ยนไปบ้างหลังจากที่ sideway มาแล้วเป็นอาทิตย์เลยนะครับราคาไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่
อืม อืม <chuckles> ใช่ๆๆแต่ตรงนี้ต้องต้องไปรอ
ใช่
ซี พี ไอ กันสัปดาห์หน้าแล้วเนาะสงสัยเนาะ
ๆ ใช่ครับตลาดจะไป weight ตรง ซี พี ไอ สัปดาห์หน้ามากกว่าสัปดาห์นี้เหมือนจะแบบชะลอกันไปก่อนนะครับเพราะเพราะว่าต้องไปวัดกันที่ตัวเลขใหญ่นะครับผมแต่ก็ประเมินว่า
อืม ครับ
ซี พี ไอ ก็ยังคงไม่น่าจะลดแบบให้ให้ชื่นใจนิดหนึ่งก็ไม่น่าจะก็ยังคงมองว่ายังคงอยู่ใน
อืม
rate ระดับสูงอยู่
โอเค
นะครับฉะนั้น
อืม
ยังคงเป็นแรงหนุนที่อาจจะยังไม่ให้ลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้แต่ที่ที่จะต้องติดตามกันนี่คือในเรื่องของ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับที่คือสัญญาสัญญาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสใช่ที่ตอนนี้ก็ยังยังคุยกันอยู่นะครับผม
อืม อาอิสราเอล อืมๆ อืม
นะฮะช่วงสองสามวันที่ทองมันลงก็เพราะว่าอ๋ออาจจะมีการเจรจาและอาจจะบรรลุไปด้วยดีก็ได้ตรงนี้ก็อาจจะให้มองไว้นิดหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้บรรลุไปอย่างที่ตลาดต้องการใช่ถ้าตรงนี้อาจก็ถ้ายังไม่ไม่จบในเรื่องตรงนี้ก็มองว่าสงครามยังคงต้องดำเนินการต่อแล้วก็ทองยังคงมองเป็นฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม ง่ายๆเนาะอืม อืม
นะครับในระยะนี้ในส่วนของแผนการลงทุนเดือนพฤษภาคมเนาะที่เรา track อยู่อะครับมันเป็นธรรมชาติว่านะครับเกือบ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทองมันจะลง
ชะลอ
ในช่วงเดือนนี้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะ
ครับอือฮึ
แล้วก็เป็นในรูปแบบของ seasonal ทองคำเนาะ
ครับอือฮึ
แล้วก็ไปรอฟื้นตัวอีกทีก็น่าจะมิถุนายนอะไรเงี้ยครับผม
ครับทองไทยล่ะครับทองไทย
นะครับ ทองไทยถ้าผมมองว่ายังไม่หลุด สี่หมื่น น่ะนะก็จะย่อซื้อได้นะครับ
ย่อซื้อได้เนาะ
ก็ ก็ก็แวบๆมาให้เห็นนะประมาณ สี่หมื่นห้าสิบ อะไรเงี้ย สี่หมื่นหนึ่งร้อย
อืม
นะครับ ก็ยังคงมองว่าเป้า สี่หมื่น ต้นๆยังน่าสนใจอยู่ก็คือประมาณแนวรับไม่หลุด
อืม
สองสองแปดศูนย์ สองสองหกศูนย์ เนี่ยครับผมก็เป็นคีย์นะครับ
แต่แต่ตอนนี้ก็ได้เงินบาทอ่อนเข้ามาช่วยแล้วเนาะหลังจากที่ไปแข็งค่าอยู่พักหนึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาเข้ามาใน
ใช่ ใช่ครับ
track เดิมแล้วนะเริ่มเริ่มเข้าสู่การอ่อนค่า
ใช่ ครับก็ยังคงมองว่า <chuckles> นั่นแหละครับถ้าถ้าถ้ามีโอกาสได้เก็บ สี่หมื่น ต้นๆก็เก็บไว้หน่อยครับผมนะครับแล้วก็เก็งไป
อืม
สี่ห้าร้อย นะครับ
อ่าฮะก็ก็คือสองสองแปดศูนย์ก็คือประมาณสี่หมื่นใช่ไหมครับ
อาใช่ครับผม
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณวีรพงศ์ครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออสเตรเลียนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับคุณพีระพงศ์บอกว่าช่วงนี้ทองคำก็ยังอยู่ sideway ในกรอบ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อยสามสิบ นะครับถ้าหลุด สองพันสามร้อย ลงไปแถว สองพันสองร้อยแปดสิบ สองพันสองร้อยหกสิบ คือเป้าหมายถัดไปหากยังยืน สองพันสามร้อยสามสิบ ได้ข้างบนก็คือ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม สองพันสามร้อยหกสิบห้า ก็คือเป้าหมายถัดๆไปนะครับแต่ว่าในช่วงนี้มองทางเทคนิคแล้วยังคงอ่อนแรงนะครับทองคำยังไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันร้อยวันได้นะครับต้องมาดูว่าตรง สองพันสามร้อย ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันจะรับอยู่หรือเปล่าทองไทยยังเกาะแถว สี่หมื่นสี่ร้อย นะครับก็ยังอยู่ทางนี้ไปก่อนถ้าลงไปก็แถว สี่หมื่น ก็ยังเป็นจุดเข้าซื้อสะสมนะครับตรงนั้น gold spot ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต้องรอดูนะครับว่าทิศทางหลังจากนี้เป็นไงต้องต้องรอดูนะครับสถานการณ์อิสราเอลฮามาสจะยืดเยื้อหรือเปล่านะครับจะมีอะไรเข้ามาหรือเปล่าส่วนสัปดาห์หน้าก็มี พี พี ไอ แล้วก็ ซี พี ไอ สำคัญเลยทีเดียวอันนี้คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ